กรมการขนส่งทางบกเตือนภัยระวังมิจฉาชีพแอบอ้างส่ง SMS ในเรื่องถุงลมนิรภัยที่อยู่ในรถยนต์ของท่านไม่ได้มาตรฐาน เมื่อกดลิงก์ที่อยู่ใน SMS แล้วนะครับ ก็จะให้ Scan QR Code แล้วก็ให้แอดไลน์ปลอม โดยแอบอ้างใช้รูปโปรไฟล์ตราสัญลักษณ์ของกรมการขนส่งทางบกนะครับ ทำให้น่าเชื่อถือ โดยกรมการขนส่งทางบกนะครับ ขอย้ำว่าอย่าคลิกลิงก์หรือโทรกลับโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเสี่ยงที่จะสูญเสียทรัพย์สินและข้อมูลส่วนบุคคลที่สำคัญไปได้ ทั้งนี้นะครับ ประชาชนสามารถที่จะตรวจสอบว่ารถของท่านเข้าข่ายที่จะต้องเปลี่ยนถุงลมนิรภัยหรือไม่ ได้ที่เว็บไซต์ www.checkairbag.com หรือที่ศูนย์บริการรถยนต์ใกล้บ้านท่านนะครับ รวมถึงหากพบเบาะแสมิจฉาชีพที่มีพฤติกรรมในลักษณะดังกล่าวนะครับ ก็สามารถที่จะแจ้งมายังกรมการขนส่งทางบกได้โดยตรง หรือโทรสายด่วน 1584 ตลอด 24 ชั่วโมงครับ